นี่เป็นรีวิว สามวัตต์ห้าสิบสี่นะครับ จำนวนแปดโคมครับ สามวัตต์ห้าสิบสี่ RGBW ครับ ยี่ห้อ Seven Star นะครับ พร้อมสโมกหนึ่งตัว แล้วก็ น้ำยาที่ผมทำขายจากญี่ปุ่นนะครับ ดูความหนาของควันครับ นี่ครับ ควันหนาครับ แล้ว ควันอยู่นานครับ ควันกว่าจะหายได้ครับ นี่ครับ สามวัตต์ห้าสิบสี่ นี่ สโมกหนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ครับ เป็นสามวัตต์ห้าสิบสี่ ยี่ห้อ Seven Star นะครับ ประกันหนึ่งปีครับ แต่ตัวนี้ผมขายราคาถูกๆครับ สนใจติดต่อได้ด่วนเลยนะครับ มีแปดตัวเท่านั้นครับ ครบทุกอย่างครับ สีเสือยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นมือหนึ่งครับ นี่นะครับ ดูจากตัวและควันนะครับ ครับดูที่สีครับ ตอนนี้ผมตั้งออโต้ไว้นะครับ ทั้งแปดตัว สีขาวนะครับ RGBW นี่ครับ ครับ ควันหนามากครับ นี่เป็นควันสโมกนะครับ นี่ครับ สนใจติดต่อได้ครับ